หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ซ้ายหันหกเจ็ดนิ่งครับโอเคต่อไปแยกขวาเหมือนเดิม หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดดีเข่าขึ้นหนึ่งสองสามคลิกเท้าห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด forward ล็อกไปหนึ่งและสองสามและสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
และแปดหนึ่งสองสาม
อ่ะซ้อมแบบเข้าเพลงดีกว่าครับ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดสองสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดสามสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ โอเค งั้น